แมนยูไม่พร้อมปล่อยตัวอเลฮานโดร การ์นาโช่กองหน้าแห่งฟ้าขาวช่วยบ้านเกิดในศึกฟุตบอลโลก U20 มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่อนุญาตให้อเลฮานโดร การ์นาโช่กองหน้าอาร์เจนตินาที่เพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าลงเล่นฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่ประเทศอาร์เจนตินา ทีมชาติอาร์เจนตินาได้เสนอชื่อกานาโชให้มาช่วยฟาดแข้งในศึกฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี แต่ผีแดงปฏิเสธที่จะปล่อยตัวหัวหอกคนสำคัญให้กลับไปช่วยทีมชาติโดยการแข่งขันฟุตบอลโลก U20 จะแข่งในวันที่ 20 พฤษภาคมถึง 11 มิถุนายนนี้ณประเทศอาร์เจนตินา สำหรับอาร์เจนตินาได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพแทนประเทศอินโดนีเซียที่ถูกยกเลิกไปซึ่งหวังให้กานาโชมาเป็นกำลังสำคัญในครั้งนี้นักข่าวของทิกบอสได้รายงานบน Twitter เปิดเผยว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการที่จะปล่อยกานาโชในการแข่งขันฟุตบอลโลก U20 และพวกเขาแจ้งให้เขาทราบแล้วไม่น่าเป็นไปได้ที่พวกเขาจะปล่อยตัวกานาโชไปถึงแม้ว่าสหพันธ์อาร์เจนตินาและโค้ชทีมชาติจะพยายามทุกวิถีทางให้ข้อเสนอบรรลุผล แต่มันก็เป็นเรื่องยากปีศาจแดงกำลังต่อสู้กับวิกฤตอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลังจากเสียนักเตะอย่างมาคัส แรดฟอร์ด ราฟาเอล วาราน และลิซานโดร มาติเนส และนาทีนี้พวกเขาไม่อาจจะเสียผู้เล่นทีมชุดใหญ่ไปอีกคนในฤดูกาลนี้ได้อีกต่อไป กานาโชกองหน้าวัย 18 ปี เป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตามองสามารถทำผลงานให้กับแมนยูได้อย่างน่าประทับใจแต่ฟอร์มที่กำลังรุ่งต้องมาหยุดชะงักเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าในเกมที่พบเซาท์แฮมป์ตันเดือนมีนาคมที่ผ่านมา